อาจไม่ใช่เพราะเราเป็นคนไม่ดี แต่อาจเพียงเพราะแค่เราไม่มีในสิ่งที่บางคนเขาต้องการแค่นั้นเองโยม เห็นเก้าอี้สีน้ำเงินกับสีเขียว ถ้าคนที่ไม่ชอบเก้าอี้สีเขียว แล้วชอบสีน้ำเงิน ก็จะบอกว่าสีเขียวไม่ดี เพราะไม่มีสีที่เขาต้องการอยู่ในสีเขียว เพราะเขาต้องการสีน้ำเงิน อย่าให้ความหมายของความดีมันเพี้ยนไปนะโยมนะ คนบางคนเนี่ยก็พยายามที่จะดีตามที่คนบางคนเขาต้องการให้ดีตามความดีที่เขาต้องการ แต่ถ้าความดีที่เขาต้องการแล้วเราเสียอุดมการณ์ด้วยการที่เราเป็นเราอยู่แบบนี้ แล้วก็ไปทำให้เขาเต็มความรู้สึกของเขา แต่มันผิดศีลผิดธรรมผิดหลักของความถูกต้องไปเพิ่มทิฏฐิมานะเพิ่มอีโก้เพิ่มตัวตน พอกพูนกิเลสมากขึ้น แต่มันเป็นความดีในแบบเขา แล้วเราต้องเสียอุดมการณ์จากการนับถือพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง เป็นเก้าอี้ที่โยกโยกคลอนคลอนแบบนี้ ไม่คุ้มกันจริงๆนะโยม อย่าให้ความหมายของคำว่าความดีมันเพี้ยนไปนะ บางทีเราอาจจะไม่ดีในสายตาของคนไปโดยปริยาย เพียงเพราะเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการจากเรา ต้องแยกให้ออกว่าระหว่างดีจริงๆกับดีตามที่คนอื่นอยากให้ดี ถ้าเรามีเกณฑ์การตัดสินว่านะตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยชีวิตต้องไม่โยกคลอนต้องไม่เอ็นเอียงไปในฝ่ายของอกุศลไปในฝ่ายของการพอกพูนเพิ่มเติมกิเลสให้อัตตาตัวตนมันทวีคูณเพิ่มพูน อย่างนี้ก็เสียเวลาของชีวิตเปล่าๆนะฉะนั้นก็ขอเป็นข้อคิดกับเก้าอี้สีน้ำเงินกับเก้าอี้สีเขียวก็แล้วกันเช้านี้ว่าไม่ใช่เราเป็นคนไม่ดี แต่อาจจะเพราะเพียงแค่เราไม่มีในสิ่งที่คนบางคนเขาต้องการต่างหากนะโยม มั่นคงในความดีของเราไว้นะ อายุวันโนสุขังพลังเทิน